สวัสดีค่ะมื้อนี้กับมาพ้อกับสาวศรีแล้วค่ะมื้อนี้สาวศรีพามากิน แต่แดนก๋วยเตี๋ยวนะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆมากเลยมื้อนี้ หิวข้าวก็เลยก็ กินรองท้องนะคะอันนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาม่าล่ะค่ะเส้นมาม่าล่ะค่ะ แต่เรียกให้ดูดีก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่แคบหมูนำนะคะมื้อนี้ใส่ลูกชิ้นพร้อม คนเข้าไปเลยจ้า สาวศรีมักใส่บักพริกเผ็ดขนาด ใส่สามรอบแล้วมื้อนี้ ยังไม่ได้กินเลย มาเลยจ้าแซ่บๆนำกันค่ะวันนี้ไม่ค่อยมีผักนะคะสาวศรีไม่มีผักในตู้เย็นก็เลยใส่อัน อันนี้น้อยหนึ่ง โอ้ สุดยอด อืม จวด <coughs> เผ็ด อืม อืม เสียงลูกกระป๋อง <laughs> อืม แซ่บ นัวขนาดเอ่อปรุงใส่น้ำตาลน้ำส้มแล้วก็น้ำปลานะคะ อืม เส้น ฝนตกโปรยๆค่ะมันนี้อากาศเย็นๆนิดนึง จากฮ้อนบ่ฮ้อนเป่าอย่างเดียว แซ่บ อืม ทำคลิปจักสิผ่านบ่ผ่านนะคะ กินอย่างเดียวค่ะช่วงนี้กินอย่างเดียว ฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะคะ สาวศรีก็กินอย่างเดียวจ้ะ เลิกงานมาก็บ่ค่อยมีเวลานะคะก็จะมีเวลาช่วงดึกๆ ช่วงดึกๆ ก็ไล่ตอบคอมเมนต์นะคะหลังจากที่เฮ็ดคลิปเสร็จแล้ว อืม แซ่บขนาดแซ่บกินหยังก็แซ่บเฮ็ดคลิปเฮ็ดกินหยังก็แซ่บจ้าคนฮักก็มีคนซังก็หลาย
Yeah, the light.
<laughs> สวัสดีค่ะก่อนจะแซ่บบ่แซ่บบ่อืมอืมอืม
Pancake!
อืม
Can I have your pancake?
โอเค
Can you pause it for a moment?
โอเค
Pause it.
Pause it. ลูกกินแพนเค้กได้จ้ามื้อนี้อันนี้ก็สิเบิดแล้วทรงผมฟูมากเลยเผ็ดเติมมาพริกสามรอบแล้วค่ะวันนี้หืมเผ็ดมากเลยใส่เอาแคบหมูหืมแซ่บแซ่บขนาดจ้า
Where's the chocolate?
อืมลูกกับกวนๆนะคะ
Ooh.
อืมกวนนี่แหละ
Can we
อืม
Mm.
กวนนี่แหละ
No.
No นะหืมแซ่บขนาดหืมต้องลูกกินไม่กินตอนท้ายเฝ้ากินนะคะเพราะว่าลูกสิไปเรียนว่ายน้ำก็ต้องเฝ้านิดนึงเผ็ดแต่แซ่บค่ะต้องลูกชิ้นไปกินตอนท้ายอืม ชวด นกช่วย อืม สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้า บ่ไหวแล้วค่ะ คลิปนี้สาวสีก็ฝากไว้ก่อนสำหรับนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ